สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็คือราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอก็พิมพ์แล้วใต้คลิป ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมเนาะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันเลย ธาตุลมที่ผ่านมาดูนะคะ ห้าถ้วย โอ้ยนะคะ ใครทำความรักของเราหล่นหายถ้วยที่ล้มที่พังไปก็คือหัวใจเราที่เจ็บนี่แหละค่ะ เราเสียใจมากนะคะ น้ำตานองหน้าร้องไห้ตรงนี้นะคะ ความรักนี้เจ็บไม่เคยลืมนะคะ ตรงนี้นะ แต่สิ่งหนึ่งที่หมอมินอยากจะบอกคือ อะไรที่มันจบไปแล้วมองถ้วยที่มันยังตั้งอยู่ หมายถึงว่าความรักดีๆนะคะ หรือ นะคะ มองอนาคตไปข้างหน้าตรงนี้ หมอมินว่าคุณมองไปข้างหน้าแล้วล่ะ ไพ่ ใบที่สิบนะคะ คือการโฟกัสหรือมองอนาคตไปข้างหน้า เริ่มโฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำ ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องงาน หรือการมาอยู่กับตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง ที่ผ่านมา The High Priestess ขึ้นมา มีใครบ้างไปเจอความสัมพันธ์ที่เขาไม่ชัดเจนกับเราไหม ถึงแม้เราจะคบเขานาน บางคนอาจจะไปเจอหนักกว่านี้ เขามีเจ้าของแล้ว มีคนของเขา มีคนของเขาแล้ว แต่คุณต้องตัดนะคะ หมอว่าคุณตัดไปแล้วหนึ่งดาบ หรือพยายามที่จะตัด หรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้แล้ว มันไม่ชัดเจน เจ็ดถ้วยนะคะ คุณอาจจะมี หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือกเยอะในความสัมพันธ์ หมอมินว่าคุณไม่อยู่แน่นอน มาดูปัจจุบันกันบ้าง ดวงปัจจุบันของคุณ The Lover มีเสน่ห์นะคะ ตรงนี้ แต่แน่นอนแหละดวงมีเสน่ห์ นะคะ จะมีใครสักคนนะคะ เข้าวินเป็นหนึ่งเดียว หนึ่งถ้วย นะคะ หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้น คุย เริ่มต้นรู้สึกดี ทำไมหมอพูดอย่างนี้ เพราะว่ามีไพ่ตีคู่ออกมาอยู่ฝั่ง The Lover นะคะ ไม่ว่าคุณจะคุยกับใคร แต่ที่ผ่านมาหรือตอนนี้คุยแล้วมันก็เหมือนเข้าๆออกๆยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน หรือเราก็ได้ที่อยากได้อะไรที่มันเคลียร์ต้องการเวลานิดนึง หมอมินว่าคุณจะคุยกับใครที่นะคะ คิงถือถ้วยกับควีนถือถ้วย นะคะ ขึ้นมาพร้อมกัน คุณจะรู้สึกถูกโฉลกถูกชะตากับคนคนนี้ รู้สึกคุยแล้วคุณอยากคุยอีก วางกันไม่ลงนะ คุยกันได้ทุกวี่ทุกวันนะเนาะ ตรงนี้นะ เป็นความรักที่ พัฒนามาพร้อมกับความที่มั่นคง ช่วงนี้นะคะ อาจจะไปงานเลี้ยงรุ่นงานแต่งงานสัมมนาหรือ คนในสายงานก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ความสัมพันธ์หกไม้เท้าแน่นอนล่ะค่ะ มันเป็นเส้นชัย แต่ต้องใช้เวลา อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้ อาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะคะ หมอไม่อยากให้คุณรีบร้อนในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูตรงนี้นะ ได้แชร์รีออต นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อย หรือทำงานเกี่ยวกับรถนะคะ เนี่ย การขนส่งนะคะ ได้ด้วยเนาะนะคะ คิงถ้วยอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ตรงนี้นะ อาจจะเป็น คนที่อ่าบางคนอาจจะเจอคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะ ความสัมพันธ์นี้หมอมินว่า มันจะเริ่มต้นนะคะ ในความรู้สึกที่ดีๆ ที่คุณอยากคบกับคนนี้ อยากจะเปิดใจ รู้สึกว่าเออนะคะ มันจะอาจจะใช่และที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่เคยเปิดใจให้ใคร เพราะคุณเศร้ามานานเสียใจ แต่ตอนนี้หมอมินว่าคุณน่าจะแย้มประตูนิดนึงนะคะ เปิดใจคุยกับคนคนนี้นะคะ หมอมินขอดูที่ผ่านมาเล็กน้อยนะคะ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของธาตุลมเป็นยังไงบ้าง ลมอาจจะคุยกับธาตุลมด้วยกันเองนะคะ ตุลกุมเมถุน Chariot กรกฎลัคนากรกฎเนาะหนึ่งถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีคนอายุน้อยด้วย King ถือถ้วยธาตุน้ำนะคะ The Lover เมถุนลัคนาเมถุน ไฮ Hierophant นะคะ อันนี้พฤษภลัคนาพฤษภนะ Death ออกมาเลย <laughs> พิจิกลัคนาพิจิกนะคะ Queen ดาบ สองเหรียญ หกถ้วยนะคะ สามถ้วย เด็กถือเหรียญ เก้าดาบ แปดถ้วยนะคะ Temperance ธนูลัคนาธนู เจ็ดดาบ ที่ผ่านมาคุณอาจจะโดนหลอกก็ได้นะคะ ตรงนี้ Hierophant นี่เป็นไพ่ผิดศีลธรรมหมอไม่ได้บอกคุณผิดศีลธรรมนะ คุณอาจจะเพิ่งรู้ว่าเขามีคนของเขานะบางคนอาจจะวนเวียนกับสิ่งเก่าๆนะคะสำหรับบางท่านหมอบอกเลยว่าวนเวียนกับสิ่งเก่าๆ ทั้งที่ความสัมพันธ์มันเหมือนตัดไม่ขาดไปๆกลับๆ ทั้งที่คุณก็อยากจะตัดแล้วที่ผ่านมานะ แต่ตอนนี้หมอว่าคุณน่าจะ move ได้แล้วหมายถึงใจนะคะ เริ่มจะตีตัวออกห่างเพราะความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน อาจจะเป็นความรักที่อยู่ในสายกลุ่มเพื่อนนะคะ หรือไม่เขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันมันขาดอะหรือบางคนความรักอยู่ไกล แต่ถ้าอยู่ใกล้เขาเปลี่ยนไปนะคะ Temperance เนี่ยนะคะเขาเขาเปลี่ยนไปในความสัมพันธ์หรือความรักคุณเคยพยายามแล้วกับเขาไปไปกลับกลับนะคะ แต่ตอนนี้หมอมินว่าเขาอาจจะไปแล้วไม่กลับนะคะ ตรงนี้หรือเราก็ได้ที่ไม่อยากอยู่ตรงนี้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาแอบทำอะไรลับหลังเราแต่ความลับไม่มีในโลกนะ Death คือห่างออกมาหรือการจบนะคุณเคยเครียดนะ เคยเศร้ามากกับความรู้สึกนี้ดำดิ่งเลยแหละนะคะ ดูห้าถ้วยนี้ก็รู้ ทีนี้หมอมินขอดูบ้างว่า ตัวตนของคนที่คุณจะเจอ คนที่คุณจะคบเป็นเช่นไรนะคะ ช่วงนี้ อันนี้ The Hermit ชาวกันลัคนากัน King ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Fool นะคะ เด็กถือเหรียญ The Wheel นะคะ อืม สองถ้วย Knight ถือไม้เท้า Death นะคะ The World หกไม้เท้า คิงเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญ ขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ อ่า แปดไม้เท้าขึ้นมา โอเคค่ะ อ่า หนึ่งนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นทำงานในสายแพทย์ สายหมอ เภสัชได้ด้วย The Hermit นะคะ ก็เป็นครูบาอาจารย์ ก็เป็นหมอก็ได้นะคะ หรือ นักโหราศาสตร์ หรือหมอดูก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ The World อาจจะเป็นคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศหรือคนต่างชาติ นะคะ The Fool เนี่ยอาจจะเป็นคนที่สายงานบันเทิงนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ หรือทำธุรกิจส่วนตัว King หรือไม้เท้าเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่ในองค์กรใหญ่เขาก็เป็น นะคะ เป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายคนหรือคนที่เดินทางบ่อย ถ้าไพ่ตรงนี้ขึ้นมา คู่กัน หมอมีนแค่แนะนำนะคะ เป็นบางท่าน อย่าอ่อนไหว อย่าใจร้อนกับความสัมพันธ์ เพราะว่าแปดไม้เท้าบวก ไนท์ถือไม้เท้าส่วนใหญ่นะคะ ที่ดูไพ่มา คุณจะรู้สึกความสัมพันธ์นี้ อุ๊ย ทำไมถูกชะตาจัง ไปไวจัง คุยกันได้ทุกวี่ ทุกวันเช้าเที่ยงเย็นนะคะ มันจะเหมือน ไปไวนะคะ ตรงนี้มันจะเหมือน one night stand นะคะ แรกๆมันรู้สึกดีแต่นานๆไป นะคะ มันจะจบไว หมอแค่แนะนำว่าให้ความสัมพันธ์เห็นไหมคะ หกไม้เท้าเนี่ย ไพ่เขาบอก ให้ บ่มเพาะให้รู้สึกว่า เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ค่อยๆศึกษา ค่อยๆคบดูดูใจ กันมากกว่านะคะ ตรงนี้นะ แต่บางท่านนะคะ ตรงนี้หมอมินว่าคุณจะมีสตินะ ไม่ได้รีบร้อน แต่บางคนไพ่ออกมาตีคู่หมอต้องบอก นะ คุณจะรู้สึกว่าเออ ศึกษากันไปดีกว่า เพราะเป้าหมายคุณไม่ได้มาความจากความรัก เพราะคุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน คุณจะพินิจพิเคราะห์อย่างดีเลยแหละสำหรับบางท่านนะคะ ทีนี้หมอขอดูนิดนึงนะคะ มาดูกัน มาดูความคิดความอ่านของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ช่วงนี้ความรักคุณจะเป็นเช่นไร เอ่ม คุณจะเจอคนเดิมๆที่วนเวียนกับคุณนะคะ ตรงนี้เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปนะ บางท่านนะคะ หกถ้วยขึ้นมา เด็กถือดาบ คุณถูกบล็อกกันหรือเปล่า ถูกปิดกั้นหรือมีกำแพง ไพ่อะไรที่ขึ้นมาหมอจะอ่านให้หมดนะคะ ตรงนี้ มีคนส่องคุณอยู่นะ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ ถ้าคุณถามหมอมินว่าหมอเพิ่งพูดว่าถูกบล็อกทำไมส่องได้ มันก็ส่องได้หมดแหละ แต่เจอหรือเปล่า <laughs> เอาง่ายๆคือยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ ถามข่าว ถามข่าว นะ เขาคิดยังไงคุณบ้าง ควีนถือไม้เท้า จัติกชาวตุลลัคนาตุลนะคะ The Sun สิบถ้วย หนึ่งเหรียญ Emperor นะคะ Emperor นี่ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ สองดาบ อ่า สี่ไม้เท้า นะคะ วิว The World ไพ่ใต้สำรับนะเป็นคิงดาบ มาดูกันอันนี้บางคนนะคะหมอมิน คนที่คุณเคยคุยคนที่คุณเคยพยายามต่อกันหรือคนที่เคยตัดความสัมพันธ์นะคะที่ผ่านมาหรือเพราะอะไรก็ตาม นะคะ The World หรือ Death ที่ผ่านมาเคยจบหมอมินว่า มีคนนึกถึงคุณนะคะ ช่วงนี้เนาะดาวเดินถอยหลัง นะบางคนสิ่งเก่าๆอาจจะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเริ่มเดิมๆหรือเขาก็ได้ที่นึกถึงคุณนะคะมาสืบมาส่องมามองนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะสำหรับบางท่าน นะคะ แต่กรณีคนที่จะเข้ามานะคะถ้าคุณโสดเลยบอกเลยว่า คนคนนี้เขาคิดว่าคุณคือพรหมลิขิตคือโชคชะตาอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะบางท่านหรือจะเป็นคนไทยที่มีหน้าที่การงานโตหรือรับราชการ จติก หมอมินว่า มันเหมือนคนคนนี้เขาก็พินิจพิเคราะห์นะในความสัมพันธ์เขาก็ช่างเลือกคนนึงแต่เหมือนเหมือนว่าเขารู้ว่าเขารู้สึกดีกับคุณน่ะเหมือนเขาเจอคุณแล้วเขาอบอุ่น นะคะคนนี้นะเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหายแล้วคุณมาเติมเต็มให้เขาได้อะนะคะ อาจจะมีของขวัญของฝากนะคะตรงนี้อาจจะพาคุณไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นความคิดเขานะคะนี่นะต้องคุณต้องดูผลการกระทำก่อนเนาะ สี่ไม้เท้านะคะเนี่ยเขาคิดไปไกล <laughs> โอ้นะอบอุ่นไพ่กับตรงนี้นะคะแต่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะค่อนข้างมีกำแพงนิดนึง นะคะ The Sun เนี่ยเขาบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ เขายิ้มได้ทำให้เขามีความสุขคุณน่าจะเป็นคนเก่งมีความสามารถจุดเริ่มต้นของความรักหรือความรู้สึกดีมันอาจจะเริ่มจากเขาชื่นชมเราก็ได้และมีคนเก่าๆของคุณมาด้วยนะคะเขาคิดถึงคุณนะ ตรงนี้นะคะ อ่างั้นหมอดูให้นิดนึงว่าถ้าเป็นคนเก่าของคุณอยากกลับมาเขาเป็นธาตุไหนนะคะ แล้วเขาอยากบอกอะไรเนาะอันนี้หมอเพิ่มเติมให้นิดนึงก็ได้อะ เก้าดาบ เครียดมันก่อนเลย <laughs> เครียดเรื่องอะไร หนึ่งถ้วยนะคะ แปดถ้วย คิงถือถ้วย วิว อาจจะเป็นคนที่คุณปฏิเสธและไม่เอาด้วยนะคะหรือห่างกันไป นะคะ หนึ่งเหรียญ สิบถ้วยอ่ะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยเรื่องอนาคตกับเขาก็ได้นะหรือเคยอยู่ด้วยกันเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็ได้นะคะมีธาตุดินนะคะที่หมอเห็นตรงนี้นะแต่คงไม่ตรงกับทุกคนนะคะธาตุดินธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ขึ้นมาแล้วก็มีธาตุลมตุลกุมเมถุนที่เห็นอยู่ตรงนี้ นะคะเหมือนเหมือนเขามันเหมือนเขาอยากได้โอกาสนั้นนะคะอยากให้โชคชะตาหมุนกลับมาหรือคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความคิดความอ่านคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะอยากกลับมาคุยใหม่ <laughs> ถ้ามาคุยใหม่ตอนนี้น่าจะคุยรู้เรื่องก็ว่าอย่างนั้นนะ อ่าเป็นคนที่เคยหันหลังให้กันหรือความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ อืมอ่ะ นะคะ ทีนี้หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ ช่วงนี้ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรของธาตุลม นะคะ ในปักหลังเนาะของเดือนสิงหา ใบแรกก็ The Lover นะคะ อันเดียวกันเนี่ย ใบแรกคุณมีเสน่ห์นะ The Lover นะคะ ตรงนี้ ดวงมีเสน่ห์ แต่ <laughs> โอ้โห โอ้นะคะธาตุลม แต่คุณโฟกัสเรื่องเงินเป็นหลัก หมอไม่ได้บอกว่าคุณไม่อยากมีความรักนะ เอ่อแปดเหรียญหมายถึงว่าถ้าคุณมีความรัก คุณจะรู้สึกว่า เห็นไหมคะ แปดเหรียญเนี่ยหมายถึงความมันช้าก็จริง แต่ทำสม่ำเสมอเหมือนคุณอยากได้ความรักของเขาสม่ำเสมอ คุณจะดูว่าเขาคุยกับคุณทุกวันไหม เอาใจใส่สม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลายไหมนะคะ ตรงนี้ แล้วคุณก็ตั้งหน้าตั้งตาเหมือนเออโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักแต่ความรักเป็นรอง แต่ค่อยๆศึกษากันไปนะความหมายของหมอมินนะคะ ตรงนี้ อ่า Wheel of Fortune เพราะอะไรนะ เพราะว่า คุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนก่อน ต้องใช้เวลานิดนึง ต้องขอความมั่นใจนิดนึง Strength นะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์คุณบอกคุณอยู่ได้ คุณก็ดูแลตัวเองได้นะ เออมีใครส่องคุณอยู่เนี่ยนะคะ ช่างส่องจริงๆเลย <laughs> อืม นะคะ ตอนนี้คุณบอกโอ้งานเยอะเนาะ ชาวธาตุลม งานเยอะงานมากหรือที่ผ่านมาคุณแบกอะไรก็รู้ไม่รู้เยอะแยะมากมาย หนักเลยความรักคุณพยายามแล้วล่ะ แต่มันน่าจะไม่ชัดเจนเพราะ High Priestess ขึ้นกับห้าถ้วยตรงนี้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า อืม นะคะ ไปโฟกัสสิ่งอื่นอย่างอื่น จะมากกว่า Temperance นะคะ อืม บางคนวนเวียนเนาะกับสิ่งเก่าๆสำหรับบางท่านนะคะ อืม The Star เออ บางคนวนเวียนกับสิ่งเดิมๆนะคะ ถ้าเป็น คนโสดนะคะ อ่า คนที่เคยบล็อกคุณไปมีไหมคะ คนที่เคยมีกำแพงกับคุณ จู่ๆคุณก็โดนบล็อกมีไหม <laughs> โอ้คุยกันดีๆนะคะ หายเงียบไปเลยโดนบล็อก หมอมินว่าเขาจะปลดบล็อกแล้วเขาจะมาคุยกับคุณนะไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะ อ่านะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณนะ คุณมีหนึ่งดาบอย่างเงี้ย นะคะ อ่า มาขอดูนิดนึง โอ้โหหกดาบขึ้นมา โอเคไพ่ใต้สำรับในถือเหรียญ ชาวธาตุลม ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนบางคน ไปไปกลับกลับกับคนเดิม คุณจะเริ่มรู้สึกไหมว่า เอ้ย คุณอยากมูฟไปข้างหน้าแล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิม คุณอยากได้รับการเปลี่ยนแปลงในความรักความสัมพันธ์นะคะ สี่ไม้เท้า หกไม้เท้า อยากได้รับชัยชนะ อยากได้ความรักที่มั่นคงมั่นใจ แต่ถ้าไปเรื่อยๆ เอื่อยๆ ไม่มีอะไรให้คุณ คุณก็ไม่อยากอยู่ นะคะ ตรงนี้กับคนเดิมสำหรับบางท่านนะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณมีธงในใจแล้วนะคะ ตรงนี้นะ แต่กรณีบางคนเป็นคนเดิมๆที่เคยห่างกันไป เคยเงียบหรือเคยบล็อกจะปลดบล็อกเหมือนเขาจะไปคุยกับคุณ แต่คุณก็เหมือนหมอมินบอกไปแล้วว่าหนึ่งดาบ เฮ้ยทำไมมาตอนนี้ล่ะ คุณก็ไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ แต่ถ้าเป็นคนโสดก็แน่นอนละค่ะ หรือคนคุยช่วงนี้มีคนเข้ามานะคะ สองถ้วยเห็นไหม นะ ตรงนี้แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณดวงมีเสน่ห์มากๆเลย แต่ไม่ค่อยรีบร้อน ศึกษากันไปดีกว่า นะคะ นะคะ ทำงานหาเงินดีกว่า คุณว่าอย่างนั้นส่วนความรักค่อยๆศึกษากันไป ใช่ก็ใช่ เหมือนพรหมลิขิตเห็นไหมคะ ใช่ก็ใช่คือธรรมชาตินะคะ ถ้าใช่มันก็ยังอยู่ ถ้าไม่ใช่ก็คือปล่อยไป นะคะ ถูกไหม Wheel of Fortune ก็คือโชคชะตา ต่อให้เรายื้อเราลังแค่ไหน ถ้าคนมันจะไป ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไปอยู่ดี แต่ถ้าใช่มันก็จะยังอยู่ และเอื้อเฟื้อและเมตตาต่อกัน นะคะ อ่ะ หมอมินขอไพ่แนะนำสุดท้ายของคุณดีกว่าธาตุลม นะคะ อ่าโอ้แล้วแต่โชคชะตาจริงๆแล้วคุณบอก อืม อ่ะดวงมีเสน่ห์นะคะ ตรงนี้ แต่เราอยู่ในหมวดในโซนสงบ นะคะ เรามี The Star นี้มีเป้าหมายของเรานะคะ ตรงนี้นะ มีคนสองคนอยู่นะคะ อ่า ไพ่พระขึ้นมาแล้ว The World ขึ้นมาด้วย ธาตุลมเป็นคนที่มีศีลอยู่ในใจ เป็นคนมีสติ นะคะ คิดอะไรได้รอบคอบนะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เรารู้ว่าตัวเรามีค่าแค่ไหน นะคะ ความรักความสัมพันธ์คุณต้องเติมเต็มให้กับตัวเองก่อน เราถึงจะเติมเต็มให้คนอื่นต้องรักตัวเองก่อน ก่อนที่จะรักผู้อื่น เพราะว่าที่ผ่านมาเราเจ็บมาเยอะนะคะ คุณดูนะเนี่ย เห็นไหมคะ เศร้ามาก แต่ตอนนี้หมอมินว่าคุณน่าจะเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ปลงได้ปล่อยวางได้นะคะ บางคนใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ปล่อยไปจริงค่ะ แล้วหมอมินว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคัดสรรคัดกรองคนที่ดี นะคะ มีศีลเสมอเราให้กับเราเองวันหนึ่งคุณจะมีคู่อยู่แล้วค่ะ เพราะไพ่สองใบออก แต่เราไม่สามารถไปกะเกณฑ์ได้นะคะ ตรงนี้ หมอมินอยากบอกแค่นี้ ขอบคุณมากมายค่ะ ธาตุลม มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ